ทางการอินเดียสั่งรถตุกๆรอบกรุงนิวเดลีให้ใช้เชื้อเพลิงพลังงานสะอาด สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่ารัฐบาลของอินเดียจะห้ามการใช้รถตุกๆเครื่องยนต์ดีเซลในพื้นที่รอบกรุงนิวเดลี และจะขยายข้อจำกัดที่นำมาใช้ในเมือง เพื่อจัดการกับปัญหาคุณภาพอากาศที่แย่ที่สุดในโลกในเวลานี้ หน่วยงานของรัฐบาลกล่าวในแถลงการณ์ว่าจะไม่มีการลงทะเบียนรถตุกๆเครื่องยนต์ดีเซลคันใหม่ในพื้นที่ของรัฐใกล้เคียงเมืองหลวง อย่างเช่นรัฐอุตตรประเทศ และรัฐราชสถาน ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป นอกจากนี้คณะกรรมการเพื่อการจัดการคุณภาพอากาศในภูมิภาคเมืองหลวงของประเทศ และพื้นที่ติดกันระบุว่าจะมีเพียงรถตุกๆที่ใช้ก๊าซธรรมชาติหรือไฟฟ้าเท่านั้นที่จะได้รับอนุญาตให้บริการในภูมิภาคแห่งนี้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เป็นต้นไปทั้งนี้แล้วกรุงนิวเดลีเป็นเมืองที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก อีกทั้งเกือบทุกวันในช่วงฤดูหนาว ชาวอินเดียราว ยี่สิบ ล้านคน ต้องสูดดมควันปริมาณมากที่มาจากมลพิษจากยานพาหนะ ฝุ่นจากการก่อสร้าง และการเผาตอซังของพืชผลในรัฐใกล้เคียง แม้ว่าที่อินเดียจะนิยมเดินทางด้วยรถตุกๆ เนื่องจากมีราคาย่อมเยาและหาได้ง่าย แต่ก็จะทำให้เกิดปัญหาคุณภาพอากาศในหลายเมืองทั่วประเทศซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคระบบทางเดินหายใจ และส่งผลกระทบร้ายแรงต่อผู้ที่มีโรคประจำตัวได้ด้วยเช่นเดียวกัน